สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทา ทาทะสุทธิ์นะคะ เป็นนักศึกษาฝึกงานนะคะ วันนี้เราก็นั่งรถไปกับเพื่อนนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสแบบไปทำงานกับเพื่อนนะคะ ปกติก็ให้มามีไปส่ง เดี๋ยวไม่รู้ว่าจับผมทำไม สิวเด่นมากเลย แล้วก็เราก็มาถึงร้านของเราแล้วนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ที่ข้างกองบิน 21 นะคะ ชื่อว่าคิงคอง วันนี้พี่ที่ทำงานเขาให้เราเติมหมึกเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็เช็คเครื่องปริ้นนิดหน่อย ค่ะ วันนี้เราก็มา ห่อแอลกอฮอล์ 20 ลิตรนะคะ เป็นออเดอร์แรกของวันนี้นะคะ หนักมากค่ะ เรากำลังเดินไปเอาเทปมาติดนะคะ ติดเพื่อแบบเราจะส่งของนะคะ เพื่อแบบให้มันอยู่ ค่ะ วันนี้เราก็มาติดฮาร์ดดิสก์นะคะ มันจะมีฮาร์ดดิสก์ 1 เมกะ เอ้ย 100 เมกะไบต์ 300 เมกะไบต์ แล้วก็ 500 เมกะไบต์ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ มันจะเป็น 1 เทราไบต์นะคะ ใช่ น่าจะ 1 เทราไบต์นะคะ เพราะว่าเราก็ติดโค้ดนะคะ พี่เขาจะปริ้นโค้ดมาให้เราแล้ว แล้วเราก็ จะติดโค้ดตามที่ มันตรงกับฮาร์ดดิสก์นะคะ สำหรับการฝึกงานสัปดาห์ที่ 4 ของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะ